ปลาเทศลรือมันเฮงซวยดังขึ้นอีกปลาเทศลรือมันไม่พัฒนาเออกูรู้แล้วรู้มาตั้งแต่ห้าปีก่อนแล้วไอประเทศคอรับชั่นประเทศมึงเนี่ยเคยตรวจสอบไปยังอ,อ้อลืมไปตรวจสอบไม่ได้เหมือนกันรัฐบาลลรือม,มีผลงานอะไรบ้างกูก็ไม่รู้เหมือนกันกูว่าจะแฉรัฐบาลลรือนายกประเทศลรือมันเร็ว yeah, I know. I know. ขอให้นายกหรือตายใช่ ah! นี่ว้วด่านายกลื้ออยู่นะมึงก็ด่ามาสิใครห้ามมึงประเทศลื้อเป็นประเทศกระเทยมึงไม่มกระเทยประเทศลื้อมีแต่คนจนเดี๋ยวก็ไม่มีแล้วจด้วยใจหมดเหรอลาอดตายกันหมดผู้ชายบ้านอ้วดหลอก,กว่าเยอะแต่ผู้ชายบ้านกูสวยกว่าเยอะประเทศไทยอาหารไม่อร่อยมึงควรเลิกแดของแปลก,ก่อนนะอ่มใช้อักษรอจีนในประเทศไทยมึงก็ไปบอกกงศึกษาให้กูสิกูก็ไม่อยากเรียนเหมือนกัน หรือมาว่าจีนว่าเจ้ากาลัฟาดหน้าหรือทุเรียนะ่ะอยู่นประเทศอ้วมีมังกรเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มังกร,รบ้านมึงอยู่อกข้างบ้านกูนี่มังคุดบ้านหรือไม่อร่อยเลยใครให้มึงแดกเปลือกเอาหน้ากาขึ้นมาไปทวงนายกเอาสิเพราะกูก็ไม่ได้ใช้